สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีผู้รักในระบอบประชาธิปไตย รักในการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายคนจับตาการเลือกตั้งอบต.หลังจากที่รอคอยมานานเป็นเวลากว่าแปดปี ที่ผ่านมามีการเลือกตั้งอบจ.แล้ว มีการเลือกตั้งเทศบาลก็เสร็จสิ้นไปแล้ว คำถามคือเมื่อไหร่จะมีการเลือกตั้งอบต.และกทม.และเมืองพัทยานะครับวันนี้มีความคืบหน้า มาเล่าสู่ท่านฟัง เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมหกสี่ที่ผ่านมา มีการหารือกันนะครับ ระหว่างพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และก็พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีการหารือเรื่องการเตรียมความพร้อมจัดการเลือกตั้งท้องถิ่น หารือระหว่างคณะทำงานเพื่อเตรียมการจัดการเลือกตั้งของกกต.และกระทรวงมหาดไทย เพื่อเตรียมข้อมูลความพร้อมจัดการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือว่าอบต.นอกจากนี้ยังหารือรวมถึงการเลือกตั้งเมืองพัทยา และกรุงเทพมหานครด้วย ที่ประชุมกระทรวงมหาดไทยจะเสนอให้ คณะรัฐมนตรีพิจารณาในวันที่เจ็ดกันยายนสองห้าหกสี่ ในส่วนของการจัดเตรียมบุคลากรเพื่อจัดการเลือกตั้ง แล้วก็การออกระเบียบเลือกตั้งต่างๆทางคณะทำงานเห็นว่าขณะนี้มีความพร้อมสามารถจัดการเลือกตั้งได้ทุกรูปแบบ ส่วนเรื่องที่หลายคนกังวลก็เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทางกกต.ได้บอกว่า ได้ข้อมูลว่าได้มีการจัดการเลือกตั้งตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดอยู่แล้ว และที่ผ่านมาการเลือกตั้งในสถานการณ์การแพร่ระบาดก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยซึ่งในบางพื้นที่ ที่มีการระบาดรุนแรงก็การใช้สิทธิ์ของประชาชนอาจจะดูบางตาไปบ้าง แต่ปัจจุบันมีการเลือกตั้งผู้บริหารและสมาชิกสภาท้องถิ่นที่แทนที่ว่างก็คือว่าบางที่มีสมาชิกเสียชีวิตนะครับ ก็เลือกตั้งทุกสัปดาห์ทุกเดือนนะซึ่งก็ที่ผ่านมาก็เรียบร้อยดี สำหรับวันที่เหมาะสมในการจัดการเลือกตั้งทางกกต.จะมีการประชุมเพื่อกำหนดอีกครั้งหลังจากที่ คณะรัฐมนตรีมีมติให้มีการเลือกตั้งแต่มีความเป็นไปได้ที่กกต.จะกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เนื่องจากว่าหากเลยช่วงเดือนพฤศจิกาเข้าสู่เดือนธันวาคมมันก็จะมีวันหยุดที่ยาวอาจจะไม่เหมาะและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงนั้นน่าจะบรรเทาลง เนื่องจากว่าปัจจุบันประชาชนได้รับการฉีดวัคซีน ไปแล้วนะครับเป็นจำนวนมากมีรายงานว่าแม้ทาง กกต.จะมีความเชื่อมั่นว่าปัจจุบันสามารถที่จะเลือกตั้งได้ทุกรูปแบบ ก็คือทั้งอบต.ทั้งกทม.และก็เมืองพัทยา แต่ผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทย ในฐานะที่เป็นผู้เสนอเรื่องต่อครม.ยังมีความเห็นว่าควรให้มีการเลือกตั้งอบต.ก่อน ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเมืองพัทยากับกทม.ค่อยว่ากันอีกที นี่คือความคืบหน้านะครับ เดี๋ยววันอังคารหน้าเราจับตามองนะว่าจะมีการพิจารณาการเลือกตั้งอบต.ในการประชุมครม.สัปดาห์หน้าหรือเปล่า นี่เป็นความคืบหน้าที่แจ้งให้ทุกท่านทราบ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ